นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดาวดวงน้อยของเพลย์บอยหนุ่ม ดารารายพยายามดิ้นรนให้เป็นอิสระ แต่ไม่อาจสู้แรงของชายร่างโตตรงหน้าได้ เขาลากร่างของเธอเข้าไปในรถเก๋งญี่ปุ่นที่ดูธรรมดาธรรมดาของเขาที่จอดอยู่ข้างถนน และผลักเธอเข้าไปอย่างแรง ก่อนที่จะรีบวิ่งเข้าประจำที่คนขับให้ทันคนร่างเล็กที่พยายามจะหนี และเป็นอย่างที่คิด สาวร่างเล็กเกือบจะหนีทันอยู่แล้ว แต่เขาลากเอวของเธอเข้ามาทัน แล้วกดล็อกอย่างฉิวเฉียด อย่าหนีได้ไหม ไม่เห็นหรือไงว่าพวกมันพร้อมจะรุมโทรมเธอ เขาตะคอกใส่อย่างอดไม่ได้ คำขู่ของเขาทำให้เธอหันไปมองชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นด้วยความหวาดกลัว ก่อนจะหันมาหาเขาและเอ่ยขอร้อง อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันขอร้อง สงสารฉันเถอะ เงียบซะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ เขาตวาดก่อนจะรีบสตาร์ทรถและขับพาตัวเองออกจากที่นั่นทันที ขณะที่ดารายยังหวาดกลัวจนตัวสั่น ความเครียดที่มีสะสมทำให้เธออยากอาเจียน และเริ่มเอามือปิดปาก ทำให้เขาต้องสบถ อ้าว เป็นเรื่องแล้วสิกู เขารีบเปิดกระจกรถก่อนที่เธอจะทำรถของเขาเลอะเทอะ สาวน้อยโก่งคออาเจียน เอาน้ำย่อยออกมาจนหอบ บางส่วนยังเปื้อนเสื้อของเธอเลอะเทอะ เขายังสงสารเธอมากขึ้น แต่ยังใจดีหาทิชชู่ที่มีติดรถส่งให้เธอทั้งยังลูบหลังลูบไหล่ให้เธออีกด้วย แต่เธอก็ยังมองเขาด้วยความไม่ไว้วางใจ เธอยกมือไหว้ใบหน้าซีดเผือด เนื้อตัวสั่นเทาน่าสงสาร อย่า อย่าทำอะไรฉันเลยนะ เธอกลัวมาก ยิ่งเห็นใบหน้าที่ดูน่ากลัวของเขา เธอก็ยิ่งกลัวจนขาดสติ ในที่สุดสาวน้อยที่น่าสงสารก็เป็นลมหมดสติไปในที่สุด เวรเอ้ย นี่ฉันกำลังหาเหาใส่หัวหรือไงวะเนี่ย เขายกมือยีหัวตัวเอง ทั้งที่มันก็ยุ่งจะเยอะ จะแย่อยู่แล้ว ก่อนจะตัดสินใจพาคนหมดสติกลับไปตั้งหลักที่บ้านของตนเอง จอมทัพยืนมองร่างบอบบางที่หลับไม่รู้เรื่องบนเตียงนอนในบ้านพักของเขา เขาเพ่งพิศเธออย่างละเอียดภายใต้แสงสว่างของนีออนราคาเกือบจะแพง น่ารักดีแฮะ เขาบ่นเบาๆ แม้เธอจะหน้าซีด แต่ดูก็รู้ว่าเธอคือสาวสวยที่น่าทะนุถนอม ใบหน้ารูปไข่ดวงตากลมโต คิ้วเข้มโก่ง ดั่งคันศร ผมยาวดำสลวยเกือบถึงเอว เขาเผลอจ้องมองหญิงสาวที่เหมือนหลุดออกมาจากภาพในวรรณคดี ทำไมเธอช่างงดงามขนาดนี้ จอมทัพตำรวจนอกเครื่องแบบติดยศร้อยเอกตำรวจ ได้แต่มองเธอด้วยความเผลอไผลก่อนที่เขาจะตวาดตัวเองให้รู้จัก รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่เอาน่า นี่แกห้ามคิดทำมิดีมิร้ายนะเว้ย ท่องไว้ไอ้จอม แกเป็นตำรวจไม่ใช่ผู้ร้าย เขาพึมพำก่อนจะละสายตาออกมาจากห้วงอารมณ์หลงนาง แล้วถอดเสื้อที่มีกลิ่นเหล้ากลิ่นบุหรี่ออกจากตัว นึกเสียดายสาวที่เข้ามาติดพัน แต่เพราะต้องการจะช่วยสาวน้อยผู้เคราะห์ร้ายทำให้เขาต้องทิ้งสาวสวยนางนั้นออกมาและหันมาปลดเปลื้อง กระดุมเสื้อออกจากร่างที่เลอะอาเจียน ชายหนุ่มกลืนน้ำลายดังเอื้อก เพราะเธอ ไม่ได้ผอมบางอย่างที่เขาคิด เธอมีอกที่อวบอิ่มจนเขาต้องหักห้ามความคึกคะนองของร่างกาย ก่อนจะเอื้อมมือสั่นๆมาปลดกระดุมกางเกงของเธอออก จนอะไรอะไรตรงหน้าทำให้เขาร้อง โอ้ my god สายตาคมกล้ามิอาจละสายตา มือใหญ่หนาร่ำๆจะเอื้อมไปแกะปราการด่านสุดท้ายออก เพราะอยากเห็นความโหนกนูนให้ประจักษ์สายตาทว่า ให้ตายเถอะไอ้จอม แกต้องเป็นสุภาพบุรุษสิวะ ฝ่ายพระเอกกับฝ่ายผู้ร้ายตีกันวุ่นวายในหัวสมองของเขา แต่ความเป็นเพลย์บอยถูกปลุกเร้าอย่างมิอาจทัดทาน หญิงสาวตรงหน้าช่างทำให้เขามัวเมาลุ่มหลง แต่ต้องพยายามยับยั้งชั่งใจ ทั้งที่มือสั่น แต่ยังเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้อย่างเบามือ ก่อนจะทันได้รู้เนื้อรู้ตัว ร่างเล็กๆที่ไร้สติกลับผวาขึ้นมา คว้าเอวของเขาไว้ พ่อจ๋า แม่จ๋า ดาวกลัว หญิงสาวที่ไม่ได้สติอยู่ๆก็คว้ากอดเขา แล้วร้องร่ำ ตัวสั่นเทา จอมทัพสะดุ้งเฮือกถึงกับกำผ้า ทำผ้าผืนนั้นหลุดจากมือ เขาทำใจแทบแย่กว่าจะตัดใจได้ แต่พอถูกเธอกอดทั้งยังร้องไห้สะอึกสะอื้น แถมยังกอดเขาแน่นไม่ยอมปล่อยมือ เขาจึงผ่อนลมหายใจที่เกร็งไว้ออกมาเบาๆ พยายามก้มลงมองมือเล็กๆที่กอดเอวเขาไว้จนแน่น แต่แกะเท่าไหร่ก็ไม่ยอมปล่อย เขาเผลอถอนใจอีกเฮือกอย่างหมดอาลัยตายอยาก จึงล้มตัวลงนอนข้างๆ โดยต้องท่องคำว่า ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ตลอดจนกว่าเขาจะหลับ เพี้ย ไอ้คนเลว ไอ้คนฉวยโอกาส ฉันจะฆ่าแก จอมทัพตกใจแทบสิ้นสติ เขาทั้งโดนตบ โดนด่าสารพัดจากคนร่างเล็ก แต่พอนึกทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ทำให้เขาคิดออก ทั้งที่ยังมีกำปั้นเล็กๆ ทุบเขารัวๆดังอักๆ เฮ้ย เขากลิ้งตัวหลบเมื่อเธอเตรียมเข่าเข้ากระแทกกล่องดวงใจ โวยวายทำไมเนี่ย ยัยตัวแสบ ฟังฉันก่อนสิ เขาทำท่าปางห้ามญาติ ทั้งที่กลิ้งตกเตียงไปแล้ว ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น แกมันไอ้คนเลว หญิงสาวร้องตะโกนด่าเขาอย่างสาดเสียเทเสีย ดวงตากลมโตสีดำเหมือนเม็ดลำไย คลอคลองไปด้วยน้ำตาที่มีแต่ความโกรธและเจ็บใจ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเธอโป๊อยู่ในอ้อมกอดของชายแปลกหน้า ไปลงนรกซะเถอะไอ้คนเลว เขาทำท่าจะโดดหลบเมื่อเจ้าหล่อนเตรียมจะทำร้ายเขาอีกรอบ ไปมาแล้ว แล้วก็ถูกไล่กลับมาเนี่ยแหละ เขายังอุตส่าห์ยียวน ยิ่งทำให้คนแทบเป็นบ้ายิ่งคลั่งมากขึ้น เธอหาอาวุธใกล้มือเตรียมจะทำร้ายเขาต่อ จังหวะนี้ละ จอมทัพกระโดดค่อมร่างเล็กลงบนที่นอนอีกครั้ง กรี๊ด ปล่อยฉันนะ เธอใช้มือข้างที่เป็นอิสระตบเขาจนชายหนุ่มหน้าสะบัด เห็นดาวระยิบระยับต่อหน้าต่อตา คราวนี้เขาชักจะขำไม่ออก เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ แต่แรงเยอะเป็นบ้า คราวนี้คนมีมโนธรรมถึงกับฉุนขาด เพราะแทนที่เขาจะได้รับขอบคุณที่ช่วยเหลือ แต่เขากลับถูกกล่าวหาว่าเป็นคนร้ายซะเอง เสียงเขาคำรามในลำคออย่างฉุนขาด จอมทัพเอาคืนด้วยการก้มลงบดเบียดริมฝีปากเข้าประกบจูบอย่างดูดดื่ม และคนทำโทษคนปากร้าย ดาราดายร้องได้เพียงเท่านั้น เสียงของเธอก็กลืนหายไปกับริมฝีปากที่กำลังบดจูบเธออย่างช่ำชอง ตามประสาคนล่าสวาทจนเคยชิน เขาไม่ทำแค่จูบ แต่ยังบดเบียดร่างกายกำยำให้เธอรู้ว่า ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมา เขา ต้องการเธอขนาดไหน และเขาก็อยากปลดเปลื้องอารมณ์ที่แสนทรมานนั้นลงเสียที จบแล้วนะคะ ดาวดวงน้อยของเพลย์บอยหนุ่มนะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ แล้วก็เพื่อนที่หาตอนไหนไม่เจอนะคะ ก็เข้าไปใน playlist ในช่องของตาได้เลยเนาะ อย่างเช่นเรื่องนี้ชื่อดาวดวงน้อยของเพลย์บอยหนุ่มเนาะ คุณ ก็เข้าไปฟังก็เริ่มตั้งแต่บทนำหรือ อะไรก็ได้ค่ะ ใน playlist เนาะมี นิยายฟังฟรีทั้งหมดเลยเนาะ คุณแค่เสียค่าอินเทอร์เน็ตมาฟังตาเองเนาะ ตาก็ขอแลกด้วยการ ชมผู้สนับสนุนให้ตาบ้างนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ ก็ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ